สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับเกม OMEGA LEGENDS วันนี้จะมาออกรบกับน้องชายนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับได้ยินเปล่าครับ
ไปพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ ท่านผู้ชมได้ยินหรือยังครับ
<laughs>
ถ้ายังไม่ได้ยินเนี่ย
หนึ่งสอง สาม
ตอนนี้ก็ระวังระวังกันด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้โควิดระบาดหนักมาก
<laughs> ดีมาก
มีทำไมล่ะ
ลงไหนดี ลงไหนดี
ลงไหนก็ได้ที่พี่อยากลงเพราะหนูไม่ใช่หัวหน้า
เอาที่เดิมแล้วกันเอาโรงเรียนแล้วกัน
ไม่เห็นเลย แล้วทำไมเด็กไม่เรียนกันเลยอะดูดิวันนี้
ครับปิดกันไง
ติดโควิดเหรอ อันนี้มันในเกม โรงเรียนเหรอ แล้วโรงเรียนมาจะมีปืนเหรอ
มีสิ
โรงเรียนบ้าอะไรขายปืน โรงเรียนเด็กเล่นปืน
ดูภาพ
ภาพ
ยังบั๊กอะบั๊กเยอะมาก
หนูต้องได้ปืน
อย่ามาแย่งฉัน
<laughs> พี่บิ๊กหรือเปล่า
ไปแล้ว ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยอย่าเพิ่งไปทิ้งหนูทำไม ถ้าผู้ชมอย่าไปยุ่งกับคนแบบนั้นเลยชอบทิ้งหนูตลอดเวลา ปล่อยคนตายแล้ว โอ้ยคนมา
ไหนไหน
โดนหลอก กว่า พี่หิวอะ
เกาะดีกว่ากันไว้
ไม่อัพอะเงินไม่มี
ว่า
หนูซื้อปฐมพยาบาลดีกว่าคุ้มกว่าเยอะ
ไปใส่หมด
ไม่รู้อย่างอะไรเลย คนมันน่าจะโดนวงบีบไปตายไปแล้วมั้งน่าจะโดน อะไรนะ เลดโซนบีบตาย คาที่
เจอ supply ตรงนี้อ่ะ
พายเหรอ
นี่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 
โอ้แล้วพี่ไปไหนนะ หนูอยู่ตรงเนี้ย
อุปกรณ์
อุปกรณ์
เทพ
อะไรนะ
เฮ้ยปืน
คืออะไรอะไม่เคยเห็นเลยมันคล้ายๆทางในแต่มันก็ไม่ใช่ทางใน
อะไรไม่รู้
เพราะมันไม่ได้
เก็บได้ก็เก็บหมด <laughs> เฮ้ยใครยิง ยิงอะไร
ยิงดัก จากเทพ
เราได้คนไม่มีเลย
จะบอกนะมันออกเกมกันหมดแล้ว
Warning, safe zone shrinking.
หัวร้อนปะล่ะ
ไม่เจอ
เหมือนตอนนั้นที่หนูไปดูคลิปพี่บิ๊กเนี่ย
<coughs>
ไม่ตายได้ไงทำไมพี่ได้ที่หนึ่ง ไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย
วันนี้พี่จะเอาที่หนึ่งให้ได้
เกลียดเอาไม่เอา ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งเล่นจนกว่าจะได้ที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่ได้ก็ เล่นต่อเล่นต่อไปเรื่อยๆวันนี้จะยาวหรือไม่ยาวไปดูกัน
ตอนนี้ยังไม่เจอคนเลยประเด็น
ใช่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ
เอ้ย เสียงอะไร
ปืนลั่น
ตกใจตลอด โอ้ดีวะ
เจอคนแล้ว
ไหน อุ้ย ยิงยิง ยิงยิงยิง
Warning, bad guy with a gun right there.
โอเค
ใครยิงก่อนได้ก่อน ดิเอ้าจริงๆหนูต้องได้สิ เริ่มระหวัดระแวง
เติมมา
ไม่มาแล้วหนูเพ่น พี่ไม่กลัววงเลยเหรอ ไงดอกก็ลงดักหน้าเลย
เสียง airdrop เหมือนอะไรสักอย่าง
เหมื
เหมือนเสียงเตือนบอสเลย
อน ใช่เหมือนเสียงเตือนในเนี่ยเตือนเทพเจ้าพี่โต
ตอนนู้นเขายิงอะไรกัน
เขาน่าจะยิงคนอื่นแต่เขายิงสา
เรายังไม่ได้ยิงสักตัวเลยนะ แต่คนเหลือ7คนแล้ว ประเด็น <laughs> เรารอดมาได้ยังไง
ใช่แล้วไม่เอา airdrop เหรอ
โอ๊ย นั่นไง เจอคนแล้ว
โอ้ยหนูโดนยิง หนูโดนยิงสไลด์ ก่อน
Warning, bad guy with a gun right there.
พี่บิ๊กสไลด์หนีเถอะ
นั่นไงพี่เจอคนทางนู้น
หายตัว หายตัวบอกเลยหายตัวมาก ยิงตามหายตัวไม่มี
ยิงยิง
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนอะ
ยิงยากอะ
มันอยู่ไหนอะ ไม่เห็นเลย ยิงสัตว์
Warning,
ไง
safe zone shrinking.
นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยโร เตอร์
I require
โอ้
assistance!
พี่ตาย วันนี้พี่จะเอาที่หนึ่งให้ได้
แตกอะตอนวันเนี้ยคลิปอัด
อะไรยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลยอะ
ใช่อะเราเหมือนชาวประมง
ไหนวะ